สวัสดีครับ พบกับผมพีรพีพัฒน์นะครับ วันนี้อยู่กับรายการ JAISAMARN Talk รายการ talk สบายๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบ แล้วก็เจียระไนเพชรในตัวคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการติดสนิทกับพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 4 ก็บอกไว้ว่าจงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา ก็ทำให้ผู้เชื่อใหม่นะครับ สงสัยว่าคำว่าติดสนิทในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอะไรทำไมเราถึงต้องติดสนิทกับพระเจ้าด้วย จะมีประโยชน์อะไรกับชีวิตของเรา ในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยากุลศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรใจสมานจะมาช่วยให้คำตอบในเรื่องนี้กับเราครับอาจารย์มนูศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับคำว่าติดสนิทกับพระเจ้านี่หมายความว่าอย่างไรครับอาจารย์
หมายถึงถ้าพูดง่ายๆคือว่าสนิทสนม ใกล้ชิด มีความ สัมพันธ์ที่ เข้าใจซึ่งกันและกันและเข้าถึงกันและกันได้อย่างสนิทสนมกลมเกลียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
แล้วทำไมเราถึงต้องติดสนิทกับพระเจ้าครับอาจารย์
เพราะว่า ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยชีวิตใหม่ที่เราได้รับเนี่ย มันเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองแต่ว่าเราได้รับมาจากพระเจ้าเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะเมื่อเราได้รับชีวิตใหม่มาแล้วเนี่ยชีวิตใหม่นี้จะเจริญเติบโตพัฒนาขึ้นได้เนี่ยเราจำเป็นต้องสร้างความสนิทสนมกับพระองค์ผู้ทรงให้ชีวิตแก่เรา นะเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ดีที่สุดว่าชีวิตใหม่นั้นจะเจริญเติบโตพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไรเพราะเมื่อเราใกล้ชิดพระเจ้าเราสัมพันธ์สนิทกับพระองค์เนี่ยการเติบโตในการเรียนรู้ กับพระองค์แล้วก็พัฒนา มุมมองค่านิยม แล้วก็ทัศนคติต่างๆแบบใหม่ที่มาจากพระเจ้าเนี่ยมันก็จะซึมซับเข้ามา ใน ความคิดในความเข้าใจของเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงเราให้ใกล้เคียงกับพระองค์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
อาจารย์ครับ แล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะติดสนิทกับพระเจ้าได้มากขึ้นครับ เหมือนกับติดสนิทกับเพื่อนไหมครับอาจารย์
ก็ในทำนองเดียวกันนะครับเพราะว่าพระเจ้าก็เป็นบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเราหนึ่งคือสำคัญคือว่าเราให้เวลา เราต้องใช้เวลาเวลาเราสร้างความสนิทสนมกับใครเนี่ยเราต้องใช้เวลานะอันที่สองไม่ใช่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันหรือใกล้ชิดกันเท่านั้นเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ใกล้ชิดกันแต่ดูมือถือกันตลอดเวลาก็เลยมันก็ไม่ได้ใช้ เวลาเพราะฉะนั้นให้ความสนใจแก่กันและกันแล้วก็พูดคุย นะ แบ่งปันความคิดความรู้สึกต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือว่า เรียนรู้ ความต้องการ นะ ของกันและกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้สามารถจะเรียนรู้ได้จากพระคำของพระเจ้าเพราะพระเจ้ามีความประสงค์อย่างไรพระองค์มีความคิดอย่างไรก็ถ่ายทอดลงผ่านทางพระคัมภีร์เมื่อเราอ่านเนี่ยเรากำลังอ่านความคิดและพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วเราก็ปรับตัวเราเองนะ ให้สอดคล้องใกล้เคียงนี่คือการเข้าใกล้ชิด
อาจารย์ครับในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่4พระเยซูทรงพูดถึงว่า ถ้าเราสนิทอยู่ในท่านและท่านสนิทอยู่ในเราเนี่ยก็จะเกิดผลมาก ถ้าไม่ได้อยู่ติดสนิทแล้วก็จะเกิดผลไม่ได้เลยคำว่าเกิดผลหรือการติดสนิทในบริบทนี้เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรครับอาจารย์และเราเรียนรู้อะไรจากมันได้
คือ เกิดผลในบริบทนี้เนี่ยหมายถึงว่าลักษณะนิสัยใจคอทัศนคติและค่านิยมในชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป คำว่าเกิดผลมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น จากที่เราเคยคิดแบบเดิมนิสัยแบบเดิมค่านิยมแบบเดิมก่อนเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยพอเรามาใกล้ชิดกับพระองค์เนี่ย สิ่งนั้นมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีค่านิยมใหม่ความคิดใหม่มุมมองใหม่เข้ามาแทนที่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเกิดผล คือเราเติบโตขึ้นเรามีการเปลี่ยนแปลงที่มีลักษณะชีวิตเหมือนพระเยซูนี่มากขึ้นเมื่อเราใกล้ชิดกับพระองค์
แล้วทำไมพระคัมภีร์ถึงใช้ในบริบทของแขนงของเถาองุ่นในการเปรียบเทียบอันนี้ครับอาจารย์
เพราะว่าในสังคมที่พระเยซูอยู่เนี่ยมีต้นองุ่นมีสวนองุ่นเยอะนะครับแล้วก็คนฟังเนี่ยเขาก็ เข้าใจได้ทันทีเพราะเขา เติบโตมากับพวก เถาองุ่นต้นองุ่นกิ่งองุ่นแล้วก็องุ่นนี่ก็ปลูกกันทั่วอิสราเอลเพราะฉะนั้นมันอันนี้ที่หนึ่งที่ยกตัวอย่างเรื่อง เถาองุ่นนะครับกับแขนงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งธรรมชาติของ เถาองุ่นกับแขนงเนี่ยก็มันติดสนิทและมันเหนียวแน่นมาก คือถึงแม้ว่า เถาองุ่นกับแขนงองุ่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นพืชที่แข็งแรง นะมันไม่ใช่เป็นกิ่งที่แข็งนะครับเหมือนกับกิ่งต้นไม้อะไรที่แข็งแรงแต่ว่าความเหนียวเนี่ยมันเหนียวจริงๆ <laughs> มันเหนียวจริงๆที่มันไม่ใช่ว่าจะหลุดได้ง่ายๆมัน ซึมซับผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นมันพระเยซูก็เอามาเปรียบเทียบว่าชีวิตเรากับพระเจ้าเนี่ยมันต้องผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นนะมันถึงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเกิดผล ที่ดีเนี่ยขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ คือการยกตัวอย่างเพื่อสื่อความหมายฝ่ายจิตวิญญาณให้เราได้เข้าใจ
ก็ถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะเป็นต้นทุเรียน
ทุเรียนนี่กิ่งอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่เดี๋ยวต้อง
ไม่แข็งแรงเท่า
ไม่รู้จะเปรียบว่ากิ่งอะไรดีนะครับต้องไปศึกษาดูว่า
ต้องศึกษา
ลักษณะแบบผูกพันมันไม่ได้หักง่ายๆ
ครับ เหนียวแน่น
ไม่ใช่ มันแน่นมันบิดแล้วบิดอีกมันก็ยัง
ไม่ออก
อยู่ ไม่ออก
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับทั้งคริสเตียนใหม่แล้วก็คริสเตียนที่เป็นคริสเตียนมานานแล้วบางทีเนี่ยติดสนิทเหนียวแน่นเป็นช่วงๆ
ครับ
ทำยังไงดีครับอาจารย์ให้สามารถที่จะติดสนิทได้อย่างยาวนานครับ
คือผมคิดว่าเราต้องสร้างจิตสำนึกหรือความตระหนักว่า เหมือนพระเยซูบอกถ้าขาดจากพระองค์ห่างจากพระองค์เนี่ยเราก็จะไม่เกิดผลเราก็จะทำการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราตระหนักในเรื่องนี้เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดตารางชีวิตของเราและให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์เนี่ยทุกๆวันอย่างต่อเนื่องคือเราต้อง set priority จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมง บางคนก็มักจะบอกว่าไม่มีเวลาใกล้ชิดกับพระเจ้ามันไม่ใช่ คือเรามีเวลาให้กับสิ่งอื่นที่มันสำคัญ กว่า มันก็เลยไม่มีเวลาให้กับสิ่งนี้ ผมคิดว่าแทนที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยจะต้องบอกว่าเราให้เวลากับพระเจ้าเนี่ยความสำคัญเนี่ยมันลดลงและให้สิ่งอื่นมาแทนและนี่มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่สนิทสนมเนี่ย มันห่างไปก็เหมือนคนในครอบครัวแหละใช่ไหมตอนเด็กๆเราสนิทกับแม่ไงเราก็ผูกพันอยู่กับแม่ต่างๆพอเราโตขึ้นโตขึ้นมีเพื่อนมีกิจกรรมมันก็ห่างไปมันมีอย่างอื่นสำคัญกว่าเข้ามาแทนชีวิตคริสเตียนเหมือนกันนะครับถ้าเราให้อย่างอื่นมาแทนเนี่ย การมีเวลาสัมพันธ์กับพระเจ้ามันก็จะค่อยๆน้อยไปและในที่สุดก็ห่างไป
อาจารย์ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ให้กำลังใจครับบางคนเนี่ยเคยติดสนิทกับพระเจ้า ห่างออกไปไม่กล้ากลับมา กลัวว่า เราออกมาไกลแล้วไม่แน่ใจพระเจ้าจะยังไงอยากให้อาจารย์ให้กำลังใจทุกๆคนที่อาจจะเจอปัญหานี้อยู่ว่าพระเจ้ารักและรอเขาอย่างไรบ้างครับอาจารย์
คือในฐานะที่ผมเป็นพ่อนะ เป็นพ่อเนี่ย ผมก็รู้เลยนะครับว่า ถึงแม้ลูกจะห่างไปขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าลูกกลับมาเนี่ย พ่อก็จะดีใจมาก นะพ่อจะดีใจมากเพราะอย่ากลัวพระเจ้านะครับพระเจ้าเป็นพ่อของเราแล้วก็รอคอยที่เราจะกลับมาให้เราจำเรื่องบุตรหลงหายอ่ะบุตรชายที่หลงหายไปพ่อก็รอคอยวันที่เขาจะกลับมาเมื่อเขากลับมาเนี่ยพ่อก็วิ่งไปหาเขาก่อนเลยแล้วก็ไปกอดเขาด้วยความดีใจ นั่นคือหัวใจของพระเจ้าที่รอพวกเราที่จะกลับมาใกล้ชิดกับพระองค์นะครับแล้วก็ผมคิดว่าพระเจ้าทรงมีคำตอบ สำหรับทุกๆเรื่องในชีวิตของเราและพร้อมจะช่วยเราพร้อมจะ นำสิ่งดีๆกลับคืนมาสู่ชีวิตของเราขอให้เราเนี่ยตัดสินใจ จัดเวลาแล้วก็กลับไปหาพระเจ้าซึ่งเป็นพ่อในสวรรค์และเราจะไม่ผิดหวังนะครับพระเจ้าจะไม่ปฏิเสธเราพระเจ้าจะไม่ขับไล่ไสส่งพระเจ้าจะไม่สมน้ำหน้าเราหรือว่าเยาะเย้ยเรามีแต่ต้อนรับแล้วก็ดีใจแล้วก็ช่วยเรา
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์มนูศักดิ์วันนี้ก็เรียกได้ว่าเคลียร์นะครับเรื่องของการติดสนิทกับพระเจ้าและแน่นอนที่สุดพระเจ้ารอเราอยู่ทุกๆวัน
ครับ
นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับจัดเวลานะครับใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าใช้เวลากับพระองค์ทุกวันเพื่อที่เราจะเกิดผลนะครับในชีวิตคริสเตียนนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มนูศักดิ์นะครับที่มาตอบคำถามให้กับพวกเราทุกคนนะครับและสำหรับพี่น้องนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับที่
ครับ
inbox ของช่อง YouTube ของคริสตจักร JAISAMARN นะครับและก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับจากช่องของคริสตจักร JAISAMARN ของเรานะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ